ครับสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปและท่านที่มีบุญสัมพันธ์เริ่มผ่านมาเจอกันนะครับ พบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพู นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ที่ท่านกำลังรับชมนะครับ ทาง TikTok หรือทาง Facebook Page ในชื่อ M Property ก็ตามนะครับ เราวันนี้ก็เป็น สาระในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในส่วนของ หมู่บ้านจัดสรรหรือโครงการจัดสรรที่ดินเพื่อ การพักอาศัยนะครับ ก็เป็นศัพท์อาจจะเป็นทางกฎหมายและทางวิชาการหน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนของ อ มีประเด็นนะครับคำถามเกิดขึ้นนะครับจาก หลายๆหมู่บ้านหลายๆโครงการนะครับที่ได้ก็มีทั้งการโทรเข้ามาสอบถามการ inbox นะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทางแชทของผ่าน ไลน์ หรือทาง chat box ของทาง YouTube ก็ตามนะครับก็มี add ไลน์มาปรึกษาหารือกันนะครับ <coughs> ก็มีประเด็นว่า หนึ่ง ทำไมโครงการ ยังไม่จัดตั้งนิติบุคคล ผ่านมาแล้วอาจจะ ห้าปีสิบปีนะครับก็เป็นโครงการตามพรบปัจจุบันนะครับ นะครับก็ตั้งแต่ อาจจะช่วง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับที่มีการขออนุญาตนี่คือโครงการหมู่บ้านจัดสรรตามพรบหรือกฎหมายปัจจุบันนะครับ ก็ ขออนุญาตในการตอบประเด็นนะครับ กรณีโครงการตามพระราชบัญญัติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับภาษาทางการก็คือพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้นะครับโครงการที่ ยังไม่สามารถจัดตั้งนิติบุคคลได้มีหลายลักษณะนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับยังไม่เข้าสู่เงื่อนไขนะครับในการจัดตั้งเป็นนิติบุคคล นะครับอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นยังไม่มีการถอนค้ำประกัน การก่อสร้าง นะครับผมขอที่อธิบายความนะครับ กรณีโครงการที่ยังไม่ได้ถอนค้ำประกันการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรนะครับก็หมายความว่า โครงการได้มีการจัดทำแผนผังโครงการและวิธีการจัดสรรระบุไว้ว่ามีระบบสาธารณูปโภคอะไรบ้างนะครับซึ่งกฎหมายก็บังคับให้ทางโครงการหรือผู้จัดสรรที่ดิน วาง ค้ำประกันนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือเป็นแบงก์การันตีไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการก่อสร้างซึ่งมีการประมาณราคาโดยโยธาธิการและผังเมืองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดสรรที่ดินระดับจังหวัดนะครับเป็นผู้กำหนดนะครับไม่ใช่ตัวผู้จัดสรรหรือผู้หน้าโครงการเป็นผู้กำหนดประมาณการไว้นะครับเป็นทางราชการโดยหนึ่งในคณะกรรมการซึ่งเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเป็นเจ้าพนักงานนะครับตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับด้วย ระบุไว้ตามมาตราสิบแปดประกอบมาตรายี่สิบของพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับนี้นะครับดังนั้น จึงเป็นส่วนที่ พนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องมากำหนดประมาณราคาการก่อสร้างไว้เพื่อให้ทางโครงการหรือผู้จัดสรรที่ดินนะครับวางหลักประกันไว้ว่าจะมีการก่อสร้างสาธารณูปโภคได้ครบถ้วน และตรงตามที่ขออนุญาตนะครับและจะดูว่ามันครบถ้วนและตรงตามที่ขออนุญาตไว้ หรือไม่อย่างไรนะครับก็ดูตามแผนผังโครงการวิธีการจัดสรรประกอบด้วย กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นคือเป็นอนุบัญญัตินะครับนั่นคือข้อกำหนดการจัดสรรที่ดิน ของจังหวัดนั้นนะครับดังนั้นก็ต้องมาดูว่าโครงการนั้นเนี่ยอยู่ในจังหวัดไหนอย่างเช่นอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ต้องไปดูในข้อกำหนดการจัดสรร ที่ดินกรุงเทพมหานครนะครับว่ามีการกำหนดสาธารณูปโภคไว้เป็นมาตรฐานอะไรบ้างอย่างเช่น ขนาดเขตทางนะครับเขตทางก็คือ กำแพง แปลงฝั่งซ้าย ชนกำแพง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่นคือเขตทาง และก็ผิวจราจร ผิวจราจรก็คือ บริเวณพื้นถนนที่ ใช้ในการ สัญจรนะครับผิวจราจรคือรถใช้ในการสัญจร แต่เขตทางเนี่ยมันกินไปทั้งบางทีมันมีทั้งทางเท้าด้วยหรือสิ่งปลูกสร้างอะไรที่เป็นลักษณะที่เพื่อความสวยงามก็แล้วแต่นะครับที่ระบุไว้ในผังโครงการ นะครับบางส่วนที่ยังไม่สามารถในการถอนค้ำประกันการก่อสร้างตรงนี้ได้หนึ่งบางทีอาจจะ ผิดแบบนะครับ สองก็คือขนาดไม่ได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับบางทีผิดไปมิลหนึ่งเซนหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเขตทาง นะครับก็ต้องไปใช้การเจรจาพูดคุยนะครับบางทีไปกินพื้นที่แปลงจำหน่ายก็ต้องไปเจรจากับเขานะครับเพื่อ หนึ่งอาจจะขอซื้อที่ดินคืนนะครับมีเงินชดเชยอะไรต่างๆนะครับเพื่อทำให้เขตทางได้ขนาดตามที่กฎหมายกำหนด นะครับหรือบางที ไป ในแผนผังไม่มี พื้นที่สีเขียวไม่มี อะไรกำหนดไว้แต่ไปสร้างนะครับผิดไปจากแผนผังนะครับก็ต้องไปดำเนินการแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ ซึ่งส่วนนี้ ก็เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับสำหรับ การ ถอนค้ำประกันการก่อสร้างนะครับเนื่องจาก มันไม่ได้กำหนดดุลพินิจให้กับทางพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับหรือคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด นะครับที่จะไปอารมณ์อร่วยได้นะครับก็ต้องพิจารณาตามหลักกฎหมายเขตเขตทางเขากำหนดไว้ว่าไม่น้อยกว่า นะครับนั้นสร้างเกินไว้เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็โดยในภาคธุรกิจก็พยายามสร้างพอดีเป๊ะนะครับแล้วท้ายที่สุดก็เกิดความคลาดเคลื่อน จากการรังวัดหรืออะไรต่างๆนะครับผลท้ายที่สุด ก็จะตกกับทางผู้ซื้อนะครับเนื่องจาก ผู้ซื้อเองก็อยากจะเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรอยากจะบริหารจัดการ นะครับ ก็ เป็น เงื่อนไขหนึ่งนะครับที่ ไม่สามารถยังไม่เข้าสู่กระบวนการในการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลกระบวนการที่สอง ที่ยังไม่เป็นนิตินะครับก็หนึ่งอาจจาก ความกลัวนะครับของทางผู้ซื้อเองนะครับโดยที่ยังไม่รู้ ส่วนของข้อกฎหมายนะครับผู้ซื้อเองก็กลัวว่า เอ๊ะถ้าจัดจ้างเป็นนิติบุคคลแล้ว นะครับสาธารณูปโภค มันโอนอัตโนมัตินะครับตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดไว้ นะครับก็ต้อง อธิบายขยายความอย่างนี้นี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับการโอนอ่ะมันโอนอัตโนมัติแต่ ผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการยังไม่พ้นจาก ภาระหรือหน้าที่ในการดูแลบำรุงรักษานะครับ เมื่อจัดตั้งวันผลกันโอนตามกฎหมายแต่การดูแลของเขายังมีอยู่ นะครับ จนกว่านิติบุคคลนะครับหมู่บ้านจัดสรรที่ได้จัดตั้งขึ้นนะครับจะได้ มีคณะกรรมการนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีการเปิดบัญชีธนาคารในชื่อนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนั้นนะครับ และ ผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการได้ส่งมอบเช็คนะครับเขาเรียกส่วนใหญ่จะมอบเป็นเช็คเขาเรียกว่าเป็นเงินที่ผู้จัดสรรสำรองจ่าย นะครับเป็นมูลค่าเทียบเท่าเงินค้ำประกันการดูแลบำรุงสาธารณูปโภค นะครับเช็คสั่งจ่ายให้แก่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับไม่ได้สั่งจ่ายเป็นในนามบุคคลธรรมดาหรือเป็นชื่อใคร นะครับดังนั้น เมื่อนิติบุคคลรับเช็ค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและนำฝากเข้าบัญชีธนาคารในนามของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและออกใบเสร็จรับเงินในนามนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรให้กับ ทางผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการ นะครับนั่นก็จะมีผลทำให้ ผู้จัดสรร พ้นจากภาระในการดูแลบำรุงสาธารณูปโภคนะครับตามที่กำหนดไว้ใน ประกาศนะครับและระเบียบนะครับของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางนะครับ ว่าด้วยการโอนสาธารณูปโภคให้แก่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคล ตามกฎหมายอื่นนะครับชื่อผมขออนุญาตละท้ายไว้เพราะว่าชื่อยาวมากนะครับจะเป็นระเบียบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ออกมาในข้อ สิบสอง และข้อ สิบสาม นะครับ ดังนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับของผู้ซื้อว่าเอ๊ะ โครงการมันจะต้อง จะทำให้มันเรียบร้อยก่อน ถึง จะจัดตั้งนิตินะครับก็เป็นปัญหาอุปสรรคในด้านความคิดนะครับของ องค์ความรู้ของทางผู้ซื้อที่ยัง ยังไม่มี ผู้ที่มาอธิบาย นะครับผลของแง่กฎหมายอะไรต่างๆให้ทางผู้ซื้อในฐานะผู้บริโภคได้รับทราบนะครับยิ่ง เป็นนิติบุคคลเร็วเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นการดีกับผู้ซื้อนะครับเนื่องจาก มี อำนาจต่อรองนะครับกับทางโครงการหรือผู้พัฒนาโครงการนะครับ ไม่ว่าการขอสนับสนุน ต่างๆตามสมควรนะครับการขอสนับสนุนจากเขานะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาของคณะกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนของนิติบุคคลตามกฎหมายตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบหก ของพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับก็มีอำนาจในการเจรจาต่อรองกับโครงการหรือตัวแทนของโครงการที่มีหนังสือแต่งตั้งถูกต้องนะครับบางทีไปเจรจากันโดยที่ไม่มีเอกสาร แต่การแต่งตั้งที่ถูกต้องนะครับไปเจรจาเสร็จแล้วผู้ที่มาเจรจาไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจของทางผู้จัดสรรก็รับปากและเสร็จแล้วก็ เกิด ผล ตามมาคือรับปากแล้วไม่ทำนะครับโครงการก็ปฏิเสธความรับผิดเนื่องจากไม่ได้มีหนังสือแต่งตั้งที่มันถูกต้องนะครับอันนี้ทางผู้ซื้อเองนะครับเมื่อเป็นคณะกรรมการแล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าผู้ที่เข้ามาเจรจากับเรา นะครับเขามีหนังสือมอบอำนาจมีหนังสือแต่งตั้งถูกต้องไหม นะครับมีการปิดอากรสแตมป์ไหมนะครับเพราะว่าหนังสือแต่งตั้งหรือหนังสือมอบอำนาจนะครับเป็นตัวแทนของโครงการที่จะเข้ามาคุยมาเจรจาในการส่งมอบเพื่อส่งมอบเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้น อาจจะมีรายละเอียดที่ทางคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรในฐานะตัวแทนของผู้ซื้ออยากจะขอการสนับสนุนนะครับ หรือการช่วยเหลือนะครับ โดยหลักมนุษยธรรมด้วยโดยหรือโดยหลักของ เขาเรียกว่า ธรรมาภิบาลในการดูแลนะครับหลังการขายเพื่อทำให้นิติบุคคล มีความมั่นคงนะครับทั้งท้ายที่สุดแล้วถ้าโครงการทำดีๆนะครับส่งมอบดีๆ โครงการแทบจะไม่ต้องโฆษณาอะไรเลยเพราะว่าผู้ซื้อบอกต่อกันเองปากต่อปาก นะครับก็เป็นเขาเรียกการทำประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งแทบจะไม่มีค่าใช้จ่าย มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไปปรับปรุงไปพัฒนาหรือสนับสนุนตามที่นิติบุคคลร้องขอ ตามสมควรและ ตามความจำเป็นนะครับซึ่งการร้องขอหรือการขอสนับสนุนในการเจรจานี้ก็ต้องไม่เกินกว่าเหตุนะครับ แล้วก็ต้องดูสภาพสถานะสังคมสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านหมู่บ้านราคาเท่าไหร่นะครับการขอมันสมสมเหตุสมผลไหมนะครับบางทีไปขอหรือเจรจาในการในสิ่งที่เป็นเวอร์วังอลังการบางที ตัวผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการเองเขาก็ให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเกินอำนาจ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นส่วนของ หนึ่งปัญหาของโครงการที่ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่หนึ่งยังไม่สามารถจัดตั้งเป็นนิติได้ นี้แล้วทางผู้ซื้อจะทำอะไรได้บ้างนะครับก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันยังไม่จัดตั้งไม่เข้าเงื่อนไขเพราะกฎหมายในมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยการจัดตั้งนิติบุคคลมันต้องเริ่มกระบวนการจากโครงการหรือผู้จัดสรรที่ดินแล้วทางผู้ซื้อล่ะ ผู้ซื้อสามารถที่จะเริ่มกระบวนการได้ไหม นะครับเพราะในสิทธิ์ของผู้ซื้อหรือประชาชนนะครับ ใช้หลักก่อน อะไรที่กฎหมายไม่ได้ห้ามโดยความเป็นประชาชนนะ มันทำได้ทุกอย่างนะครับดังนั้น ประชาชนจริงๆเนี่ยที่มีขอคำปรึกษาจากผมไปหลายๆที่นะครับมีปัญหาเรื่องยังไม่สามารถถอนค้ำการก่อสร้างได้ปัญหาการจัดตั้งนิติอะไรต่างๆจะสามารถผู้ซื้อสามารถรวมตัวกันในการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลประเภทอื่นได้ นะครับ นี่ที่มาปรึกษาผมก็มีให้คำปรึกษาในการจัดตั้งเป็นสมาคมบ้างเป็นสหกรณ์บ้างก่อนนะครับ ก็กำหนดวัตถุประสงค์เพื่อ เตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อการเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่นตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับแล้วก็กำหนดเหตุของการยกเลิกไว้ว่า เมื่อมีการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ครบถ้วนสมบูรณ์ และมีคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นตัวแทนตามกฎหมายแล้ว ก็ให้เป็นเหตุในการยกเลิกนิติบุคคลที่ผู้ซื้อจัดตั้งขึ้นนะครับก็ยอดฮิตที่มาปรึกษาแล้วผมแนะนำไปก็เป็นการจัดตั้งสมาคมนะครับก็เป็น จัดตั้งเป็นสมาคม บริหารชุมชนนะครับก็ได้แล้วแต่นะการตั้งชื่อให้มีชื่อโครงการหรือชื่อหมู่บ้านไว้ นะครับก็มีเบื้องต้นให้มีผู้ก่อการนะครับในฐานะเป็นผู้ซื้อนะครับ สิบรายนะครับก็ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนา โฉนดนะครับเตรียมไว้ ร่างข้อบังคับ สมาคมไว้นะครับ ในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงลึกให้นะครับเนื่องจาก บางทีมันต้องใช้การพูดคุยกันนะครับบางส่วนก็มาใช้บริการเนื่องจากไปทำเองก็ยุ่งยากวุ่นวายอยากจะใช้บริการของ M Property ก็ทางเราก็ยินดีนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของการให้คำปรึกษามีค่าใช้จ่ายนะครับ รวมถึงไปดำเนินการให้ก็มีค่าใช้จ่ายซึ่งเราก็ไม่ได้คิด เวอร์วังอลังการนะครับก็เป็นส่วนที่ช่วยเหลือสังคมนะครับในในราคาที่ ต่างฝ่าย ต่างอยู่ได้นะครับทางช่องก็อยู่ได้มีรายได้เข้ามาในการทำให้ช่องมีการขับเคลื่อนนะครับสองก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้ คืนประโยชน์คืนประโยชน์กลับสู่สังคมนะครับ ในส่วนนี้ก็ <coughs> สามารถที่จะ แท็กตามช่องทางต่างๆมาปรึกษาหารือกัน นะครับหรือจะมาแลกเปลี่ยนหรือแชร์ประสบการณ์นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลาประมาณสิบหกนาทีเกือบสิบเจ็ดนาทีแล้ว นะครับก็ไม่อยากให้คลิปยาวจนเกินไปนะครับอาจจะเกิดความ สร้างความเบื่อหน่ายนะครับแล้วก็โดยมาตรฐานสมาธิของผู้ติดตามรับชมอะไรที่มันเป็นสาระนะครับมันก็จะมีช่วงเวลาที่อาจจะไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับนอกนั้นมันจะทำให้เกิดภาวะที่หนึ่ง คลายจากความสนใจในเรื่องนั้นไปแล้วนะครับมันก็ทำให้เกิด ไม่ได้เกิดประสิทธิผลเท่าที่ควรนะครับก็ขอสโคปเวลาไว้ในช่วง สักไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะครับ ก็ก่อนที่จะลาจากกันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับท่านที่ได้แสดงความจำนงนะครับสอบถามขึ้นมาว่าเอ๊ะจะสนับสนุนช่องยังไงนะครับก็มีได้มีการทำ รายละเอียดไว้นะครับในท้ายคลิปว่าในช่องทางในการสนับสนุนเป็นค่าน้ำชากาแฟนะครับให้กับผมและก็ทีมงานเบื้องหลัง นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ร่วมกันสมทบนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับไม่ว่าทีมคอนเทนต์ ทีมสรุปประเด็นอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ผมได้ ประมวลและก็นำมาถ่ายทอดนะครับมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผ่านแพลตฟอร์มและช่องทางนะครับที่ท่านติดตามรับชมนะครับก็ ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามนะครับรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหลายๆท่านก็ได้ช่วยแชร์เพื่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นกับสาธารณะนะครับ กระจายความรู้ไปนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้สนับสนุนหรืออะไรก็ตามนะครับรับชมเฉยๆก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับที่ท่านได้มีบุญสัมพันธ์นะอาจจะเลื่อนผ่านมาเจอนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณที่เราได้มีโอกาสได้ มาพบกันเจอเจอกันผ่านแพลตฟอร์มนะครับทาง YouTube ก็ดี TikTok ก็ดีหรือผ่านทาง Facebook Page ในชื่อ M Property ก็ดีนะครับ ทางผมและทีมงานก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มาณโอกาสนี้นะครับแล้ววันนี้สมควรแก่เวลานะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และสวัสดีครับ